สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่สิพามาแกงเห็ดนะคะใส่บักเลนน้ำหน่อยนึงนะ มังดูพี่น้องเห็ดงามงามนะคะ ตุปูติปีอยู่ เป็นตาแซ่บคักนะคะเห็ดงามคัก เห็ดดอกน้อยๆอ่อนๆนะคะแกงรวมๆกันเนาะกับ เห็ดรวมนะคะ แกงไว้ก่อนนะคะปรุงรสเรียบร้อยแล้วรอให้มันเดือดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี้พามาอันนี้นะคะ พามาดูนี่คือเห็ดรวมนะคะซื้อมาแบบนี้เนาะ ซื้อมาแบบนี้รวมแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งเนาะ ว่ามันเป็นอะไรนะคะ งามงามได้เห็ดเลย เด้อให้มาพี่น้อง เห็ดสดนะคะเห็ดงามค่ะมันต้องไปเก็บยาก โอ้ยมือเดียวเนาะ เสียงอันอันนี้นะคะเสียงอ่า ที่ดูดอากาศนะคะมันก็เลยดังเออเออนะคะ นี่ ได้หลายหลายนะคะทุกคนจ๋าเห็ด ได้หลายคักนะคะ เห็ดงามๆทั้งนั้นเลยนะคะสวยๆเขาผสมกันมาเนาะ ตุปูติปิต่อเตะอยู่นะคะเห็ด งามค่ะนะคะเดี๋ยวยังจะ มาแกงให้เพื่อนๆชิมนะคะเดี๋ยวจะทำความสะอาดขวดมันเลอะๆก่อนนะคะแป๊บหนึ่งอันนี้อ่าที่เราจะต้มซุปนะคะ จะต้มอ่าแล้วก็ทำซุปเห็ดนะคะ ส่วนอันนี้กำลังเดือดอยู่นะคะ กำลังเดือดเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆนะคะทุกคน เสียงดังๆนี่ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ที่ดูดอากาศนะคะ ที่ดูดอากาศเนาะเดี๋ยวเรา มารอกันนะคะมามาจากทุกคนมาต่อด้วยเห็ดที่นุชต้มไว้นะคะ นุชก็มาใส่ผงนัวใส่พริกข้าวคั่วนะคะน้ำปลานะคะ ที่จริงอ่ะจะใส่ ปลาร้านะคะแต่ว่า วันนี้ลองไม่ใส่ปลาร้าดูนะคะมันจะเป็นเส้นไหลเนาะแซ่บเพื่อเก่านะคะ อันทำนิดเดียวนะคะทุกคน เฮ็ดนิดเดียว อันนี้ จะงดปลาร้านิดน้อยนะคะมื้อนี้เพราะว่า กินปลาร้าหลายเลยนะคะ คนให้เข้ากันชิมให้ ให้มันแซ่บบักนาวใส่เนาะลืม บีบบักนาวใส่นะคะนิดน้อยมันจะเปรี้ยวเนาะ คนนะคะทุกคน นินุเฮ็ด ประมาณ เฮ็ดที่ประมาณสองขีดนะคะ แต่ว่ากินคนเดียวก็ถ้าเกิดถ้าว่ากินเขามันก็จะพอดีนะคะ กินแทนข้าวเนาะชิมนะคะ ชิมดอกหน่อย อืม อร่อยนะคะ มาลองใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ แป๊บหนึ่งตามด้วยหอมนะคะใส่หอมก็อีนุก็หั่นตะไคร้ไว้นะคะใส่ตะไคร้ไว้เนาะ ใส่ตะไคร้เข้าไปนะคะ ใส่ตะไคร้นะคะที่เรา หั่นไว้เนาะ จะ <coughs> ได้หอมๆนะคะรสชาติแบบ แล้วก็นี่ต้นหอมผักชีผักสะระแหน่ผักหอมเปรย์ผัก สารพัดผักนะคะใส่ลงไป หอมแดงนะคะ ผสมให้เข้ากันเนาะแล้วก็มันก็จะเป็นแต่แซ่บนะคะทุกคน ผู้ใดมักปลาร้าปลาร้าใส่นะคะ มันก็สินัวเลิก นัวเลิกนะคะ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ซิมแล้วนะคะมันหันแซ่บแล้วนะคะ ซิมแล้วนี่ <coughs> นี่กันมาตอนนี้ก็หญิงนุชก็ชิมมันเรียบร้อยนะคะมันก็แซ่บนัวแล้วนะคะได้ที่แล้วก็ จะใส่จานนะคะทุกคนนี่จานเราก็เตรียมไว้นี่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เดือดแล้วนะคะเดือดแบบสุกแล้วนะคะชิมแล้วนะคะอร่อยมากนะคะ อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถ้วยเอาไปเสิร์ฟนะคะทุกคน นี่ส่วนนี้ก็เดือดดีนะคะอันนี้ เตรียมถ้วยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แก๊ส แล้วก็ เอามาตักนะคะตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เราไปหาทัพพีก่อน ที่ใส่นอ จองจอง จองนะคะ จองกระบวยนะคะ กระบวยกระบวย ตักใส่ถ้วยเนาะ นี่นะคะ ใส่บักเขือเทศบักเลนน้ำแล้วแต่คนมักนะคะ สำหรับเอ่อบ้านหญิงนุชก็มักนะคะมักกินบักเขือเทศใส่ต้มยำใส่อย่างไรนะอะไรบ่ เอาจักบาท เอาจัก ยี่สิบบาทนะ ทางนู้นนะคะเราบ่ค่อยสบายเราสดร้อนนะคะ แบบสไตล์อีสานอีสานบ้านๆค่ะ ด้วยนะคะ อืม สดอ่าสดน้ำมันร้อนนะคะจะแซ่บมากเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟลูกสาวนะคะทุกคน แซ่บก็เห็ดละโงกเด้อนี่เห็ดรวมนะคะ นี่ลูกสาวข่อย เอาค่ะปอมันที่ความ สาวว่าสำบาย <laughs> กินแกงเห็ดร้อนๆนะคะ อร่อยอร่อยนะคะชิม แซ่บปะ โอเคนะคะผ่านผ่านผ่าน ตอนนี้นะคะซุปเห็ดของเรานะคะหรือว่ายำเห็ดนะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะติบเขาห้องก็อยู่นั่นนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟอาหารแกงเห็ดไปแล้วกินอิ่มแล้วแกงเห็ดอันยำเห็ดหูกะมานะคะลูกสาวนะคะ ซีมนะคะซีมยำเห็ดนะคะแซ่บมากเลยนะคะ
ตัวสอนไหม
บอซอนมาให้บ่มาเป็นยังได้แบบซอนให้ ซีมมึงดูแซ่บสุดเด้ แซ่บปะ ผ่านนะคะผ่านสำหรับวันนี้นะคะแซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะ เมนูยำเห็ดนะคะไม่ต้องใส่ปลาร้าหรือใส่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ แซ่บนัวครัวหญิงนุชบายบายนะคะสวัสดีนะคะน้องนุ่นขอให้หายไวๆนะจ๊ะบ๊ายบาย